โอละนอ เออเหลียวปันวันแก้วไม่ปันวัน ปันวันแก้วไม่ปันวันนี่ละหมอลำกันทั้งอำเภอพีบูล ให้จำไว้เด้อคุณพิจารณาเบิ่งเนคนบ่เฒ่าบ่แก่อายุปานกลาง เป้าเพื่อนทางกันลำกันล่องบ่ได้คัดได้ของมัวเจ้ามักทางใด ผู้ฟังเอ๋ยขั้นพวกเจ้าสนใจเชิญไปติดต่ออยู่ทางคุณดอกพอทางบ้านหนองคูนขึ้นตำบลบ้านแขมขั้นพี่น้องไปจ้างสีแถมเบียร์จากโหล ต้มไก่โซ่จากตัวให้หมูเจ้านั้นวิ่งขึ้นเมือง บ้าน โอ้ยละน้อ นนวล เอ้ย และเป็นว่าเดี๋ยวนี้ฟังเด้อเจ้าพี่น้องทั้งหลายฟังเด้อเจ้าพี่น้องทั้งหลายสู่มือนี่เธอพุทธทำในทั้งสิบโคคอแม่เอ้ยแม่จังแม่นคักน้อพอบ่ผิดพอกี่ลองมาคิดคันนี้ทบทวนเมืองเน่อย่างนั้นเด้ออย่างกะคักเกเดละบ่ผิดจากกันข้อที่หนึ่งพระพัดเสียนเปิ้นฟันเห็นงัวแม่ดังสีนั้นละสีไปคนละอย่างมีเขามีดำเด่นมาเร็วถ้าลำไปคนละทีงัวนั้นเด้องัวบ่มีผู้ขี่ผู้จับผู้บายเปิ้นนั่นล่ะเปิ้นทำในคำฝันผู้เท่าหงทรงสีปีเดินคอยค่อยดูสักการะเกิดตัวบาดแห่งเลงฝนพระบ่ทอกันคันเดินหัวกะสิเป็นเดินห้าผู้เดินเมษากะสิเป็นเดินสี่เมฆทวีทางเข้ามาแล้วก็เล่าให้พอสองนั้นฝันตั้งเข้าหลังฝันเห็นต้นดอกข้างดอกจิกดอกดูตั้งนั่นล่ะตั้งแต่กี่อีปูก็ยังโมเคยเห็นแล้วนั่นเนอแล้วแต่มันสิเป็นไม่อ่อนเป็นออกต้นนั่นล่ะต้นบ่คาหัวศอกก็คือพ่อว่าเกิดมีพวงบัวผาขย้อนลงเป็นปุ่มไปสุมเป็นการบานจีเป็นยมแน่เออพอสารพัดดอกไม้เป็นปุ่มพวงหอมแม่เงยแม่เท่าขอให้สมเมืองทนผงหมูนารีอายุเพียงสี่ปีก็ยอมเอาผัวสนตนสำนันคำฝันก็ประหลาดฝันเอกว่าแม่งองพอจูลูกกินสู่บินเมืองขับฝันไหลบอนขั้นตอนน่ะผู้เสเป็นเทจังใด ฝันนั่นละฝันว่างัวมันไอ้ขอกินนมลูกมันนักบ่ถือต้องไผสวยศาสนาดูราเจ้าฟังเอามหาราชคำฝันนี้ปาลาดนั่งสิแปปันให้ไข่แจงสู่ฟังคังหน้าพุ่นคนครึ่งมาถึงลูกสิไลลาละปล่อยสองยายเท่าเขานั่นล่ะเขาบ่ดูแลเลี้ยงบีดาพ่อแม่ใหญ่ขึ้นมาเจอแท้เสินเห่าหีห้องแน่เด้อพอป่าพืชบ่ถือต้องวิ่งเลียนน้ำผัวตัวบ่ทันเดี่ยงสหายอมเอาผัวสอนแม่เอ้ยแม่ปากกะละลืมคนเฒ่าหอเพี้ยนแป้งหมูปะทาเปเลี้ยงมาแต่น้อยคนเฒ่าบ่มีบ่นั่นล่ะบ่มีผู้หาบน้ำตกแต่งอาหารการงานหนักกะบ่มีไผคำเป็นนั่นล่ะเป็นป้อกำของเฒ่ายามชนะมาโหบ่มีผู้สีมาอุปถากเจ้าสองเฒ่าซอยแหงในตอนนั้นสิได้ไปขอเขาอาหารนำลูกเขานั่นล่ะเขาบ่คิดเมื่อครั้งเขาเลี้ยงใหญ่มาพอสีนั่นฝันเห็นน้องงัวน้อยเรื่องไถละแกยังบ่เคยเทเทจำให้แก่ไทยงัวนั่นล่ะงัวกังงัวบ่ใส่ดึงไปบ่ถือปอเม็นสีกองเสือไฟดึงได้กะบ่ฟังแน่เด้อพอเปรียบดังกันเมืองยุงแสนทวีมันยากมีแต่คนนมน้อยเพียงสั่งแปลงเมืองน้อยนั่นละน้อยปัดว่าเกิดเรื่องญาติยังปิดกันนะพ่อไผพ่อมันหุ่นมีตีมังมีนั่นละมีแต่ทางศูนย์เสาบ่ถือเอาเหตุเขาพากันปะหาเสียนเขาเขาสบเหตุนำบ่น่าละพ่อมียำมียานมียานกันเมืองเครื่องคนหน่อยก็เลยเกิดวุ่นจนได้ยุบสภานี่ละพ่อเพิ่นมาเอางัวน้อยงัวน้อยเทียมใส่บ่เข้าทามันละพาเสือวิทยานเต้นเลนนี้ เลนนี้ทยาเต้นเลนนี้